โอเคครับต้องกล่าวกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับผมตะลอนทั่วไทยไปกับพี่มาร์คนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ตั้งอยู่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าใครได้มาเที่ยว อย่าลืมมานะครับ แวะมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติน้ำพุร้อนให้ฟังนะครับ เดิมน้ำพุร้อนนะครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ยเป็นบ่อน้ำพุร้อนตามธรรมชาตินะครับ ที่ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงใช้ต้มพืชผักที่เก็บจากป่านะครับ และรักษาโรคผิวหนังลักษณะของน้ำพุร้อนแห่งนี้เป็นแบบไกเซอร์นะครับ คือลักษณะของน้ำใต้ดินนะครับ ที่ได้รับความร้อนจากหินเหลว ความร้อนสูงส่งผ่านหินเนื้อแน่น มายังน้ำทำให้ร้อนขึ้นมากๆนะครับ จนหาทางแทรกตามรอยแตกร้าวของหิน และดันตัวขึ้นมายังดิน เป็นน้ำพุร้อนความสูงของการพุ่งของน้ำพุร้อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ทำให้น้ำมีความร้อนขนาดไหน น้ำพุร้อนสันกำแพงมีระดับอุณหภูมิจากใต้ดิน 105 องศาเซลเซียสนะครับ จึงทำให้พุ่งสูงขึ้นมากกว่า 10 เมตรนะครับ มีเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ น้ำตรงนี้ก็เป็นน้ำอุ่นนะครับ ถ้าใครชอบ อย่าลืมแวะมาเที่ยวได้นะครับ น้ำพุร้อนสันกำแพง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ